สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นข้าวผัดต้มยำหมูกรอบนะคะ ข้าวสวยค่ะ สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ น้ำมันพืช สิบสอง กรัมค่ะ หมูกรอบ ห้าสิบ กรัมค่ะ พริกปั่น แปด กรัมค่ะ ตะไคร้ค่ะ สิบสอง กรัม ข่า สิบ กรัมนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ ประมาณ หนึ่ง กรัมนะคะ ก็หอมซอยค่ะ สี่ กรัม พริกไทยค่ะ ซอสข้าวผัดนะคะ แล้วก็ซอสต้มยำน้ำข้นนะคะ ไฟนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ตอนแรกใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็ใส่ไข่ได้เลยค่ะ เครื่องต้มยำลงไปเลยนะคะ พริกค่ะ ข่า แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ค่ะ ก็ผัด ผัดเครื่องให้หอมนะคะ ใส่หมูกรอบลงไปผัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวลงไปผัดเลยนะคะ ผัดข้าวให้มันไม่ให้มันเป็นก้อนก่อนนะคะ ให้มันเข้ากันกับเครื่องก่อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงข้าวจะไหม้ก่อนนะคะ ของตัวนี้ซอสข้าวผัดนี้ใส่ สิบ กรัมนะคะ ก็ครึ่งช้อน แล้วก็ซอสต้มยำน้ำข้นใส่ ห้าสิบ กรัมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพอดีนะคะ ซอสข้าวผัดครึ่งช้อนค่ะ ซอสต้มยำน้ำข้นหนึ่งช้อนค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนผัดเราก็จะใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเราใส่ซอสแล้วตอนนี้ ซอสทุกอย่างเข้ากันแล้ว ก็ปิดไฟ ใส่พริกไทยค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดต้มยำหมูกรอบค่ะ